อันดับ 1 อยู่ที่จีนค่ะ 44 ล้านตันนะคะ จีนครองส่วนแบ่งตลาดแร่หายากของโลกปริมาณสำรองแร่มากถึง 44 ล้าน อันนี้ที่จีน รองลงมาอันดับ 2 อยู่ที่บราซิล 3 คืออินเดีย 4 คือออสเตรเลียค่ะ 5 รัสเซีย 6 คือเวียดนามอู้เวียดนามมีเยอะ
7 คือสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
แล้วก็ 8 คือกรีนแลนด์นะครับ
อืม
แล้วก็ 9 คือแทนซาเนีย และ 10 คือแอฟริกาใต้
ค่ะ
ในขณะที่ข้อมูลจากปี 2024 นะครับเขาก็พูดกันออกมาว่ามีแล้วผลิตล่ะ ที่ไหนผลิตเยอะที่สุด จีนเป็นอันดับ 1 สหรัฐอันดับ 2 พม่านะฮะหรือเมียนมาเป็นอันดับ 3 พี่อ้อยไทยอยู่อันดับ 4 นะ ผลิตนะ
อืม ค่ะ อันนี้คือผลิตนะคะ
ครับผมไทยครองอันดับ 4 ร่วมกันกับออสเตรเลียและไนจีเรีย
ค่ะ
ในขณะที่มีปริมาณสำรองล่ะ ไทยติดอันดับที่ 12 ผมไม่เคยรู้เลย
อืม
เรามีปริมาณสำรองอันดับ
ค่ะ
1 คือจีน 2 คือบราซิล 3 คืออินเดีย ไทยอยู่ที่อันดับ 12 แต่ว่าเป็นอันดับ 12 ที่ห่างลิ่วเลยนะฮะ จีนเนี่ยมี 44 ล้านตัน หน่วยมันคือ REO นะฮะ 44 ล้านตัน REO บราซิลมี 21 อินเดียมี 6 ล้าน 9 ไทยที่อยู่อันดับที่
ค่ะ
12 มี
ว้าย
4,500 มันต่างมากเลย 6 ล้าน
ห่างกันเยอะมากค่ะ
9 คืออันดับ 3 อันดับ 12 คือ 4,500
1,500 และทั้งหมดอย่างที่บอกไว้ค่ะว่ามันเป็นแร่ที่สำคัญอย่างยิ่งต่อเทคโนโลยีสมัยใหม่ สมาร์ทโฟน รถยนต์ไฟฟ้า ระบบป้องกันประเทศด้วย